สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ มาวันนี้สอนนักเรียนตัวน้อยนี่ได้นักเรียนตัวน้อยมาวันนี้น่าเน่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 น่ช่วยคุณแม่ขายละนี่นี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหาคนงานช่วยแล้วนะ <laughs> มีคนช่วยแล้วนะคะ
วันนี้มีคนช่วยค่ะ
วันนี้ลูกศิษย์ก็มาเรียนนะคะ
มีสามไส้
อ่านี่ค่ะอ๋อนี่กำลังเรียนแต่งหน้ากันเนาะเรียนแต่งหน้ากันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้ลูกมาจากที่ไหนนะลูก
พัทยาค่ะ
พัทยาเลยเนาะอ่า มาเรียนขนมถังทองเนาะก็เคยทำพอทำมาบ้างเนาะ
ค่ะ
อ่า พอทำมาบ้างวันนี้มาเรียนเพิ่มเติมนะคะไงขนมครัวอร่อยไหม
อร่อยไหมคะมะลิ
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ พูดดังๆ
ไหนอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะนะ
ไหนเยี่ยมยังไงบอกครูดิเยี่ยม เยี่ยม
<laughs> ไหนเยี่ยมเลยไอ้ขอบคุณค่ะน่ะชอบมากเลยชอบมากเลยเลยดิ
กินไปหลาย หลายชิ้นนะ อ่ะลูก
ยังแต่งหน้าเนี่ยนะ เนี่ยต้นทุนก็ไม่แพงนะคะ เนี่ยนี้ที่ครูเอาลงมาเนี่ยคือฝอยทอง หนึ่งขีดเนาะต้นทุนสิบสามบาทดูสิคะเนี่ยใส่เดี๋ยวนี้ค่ะนี่ฝอยทองแค่หนึ่งขีดนะคะเอามานะคะครูมีเบอร์โทรให้ที่แนะนำให้ซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะหนึ่งกิโลเนี่ยนะคะ อ่าหนึ่งกิโลนี่ร้อยสามสิบเมื่อกี้ครูเอาลงมาขีดหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะใส่ได้ประมาณเท่านี้นะคะ เนี่ยใส่ที่เรียงเรียงกันอยู่เนี่ยนะคะ
มาเรียนทำ
เนี่ยค่ะ แป้งหนึ่งบาทครีมห้าสิบสตางค์ไส้ก็ประมาณบาทบาทห้าสิบไม่เกินนี้นะคะ
ขนมถังทอง
นี่นะคะ นี่ค่ะ ต้นทุนถูกมากนะคะ ชิ้นหนึ่งสามสี่บาทนะถ้าเราจะใส่ไส้เยอะเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งใส่กล่องนะคะ สายสิบสามสิบห้าได้นะคะครูก็เปิดบ้านสอนให้ที่ซอยวัชรพลบางเขนนี่นะคะ
อร่อย
อ่า เมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เรียนได้ทั้งแป้งสดทั้งแป้งหมักนะคะ สามพันเก้านะคะ ผู้ติดตามเสียเพิ่มห้าร้อยบาทนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาเลยนะคะครูเปิดสอนให้นะคะ
พรุ่งนี้นะ
ที่ซอยวัชรพลนะคะ อ่า วันนี้ลงคลิปสั้นๆก่อนนะน่า เป็นไงแม่ลูกสนุกไหมคะ
อันนั้นใช่ไหม
<laughs> ตัวน้อย ตัวน้อยกำลังกำลังฝึกอยู่นะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ลงสั้นๆก่อนสวัสดีค่ะ